สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคกลางเป็นวันที่ 3วันนี้เวลา 14:56 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารใหม่สวนอัมพร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตกรุงเทพมหานคร และเขตภาคกลาง ประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556ซึ่งในวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 6 คน และมีผู้สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาต่างๆ ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น 4,324 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเน้นความเป็นวัง ปลูกฝังองค์ความรู้ ยึดมั่นคุณธรรม ให้เชิดชูเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สู่สากล เปิดเป็นชุมชนวิชาการ 24 ชั่วโมง ได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานและชุมชน เพื่อสร้างสรรค์ศิลปวิทยาการ นำพาสังคมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา 14:56 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปอาคารใหม่สวนอัมพร พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 ทั้งภาคเช้าและบ่ายมีผู้ทรงคุณวุฒิผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกโทและตรีสาขาต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญารวม 4,045 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทามีเอกลักษณ์โดดเด่นเน้นความเป็นวังปลูกฝังองค์ความรู้ยึดมั่นคุณธรรมให้เชิดชูเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้สากลเปิดเป็นชุมชนวิชาการ 24 ชั่วโมงได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานและชุมชนเพื่อสร้างสรรค์ศิลปะวิทยาการ ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่าความรับผิดชอบนั้นกล่าวโดยสรุปมี 3 ประการคือความรับผิดชอบต่อตนเองได้แก่การประพฤติปฏิบัติตนแต่ในสิ่งที่ดีที่เจริญไม่กระทำสิ่งที่เสื่อมเสียหายความรับผิดชอบต่องานได้แก่การตั้งใจมั่นอยู่ในงานไม่หลีกเลี่ยงละเลยความรับผิดชอบต่อส่วนรวมได้แก่การเข้าใจโดยตระหนักว่าความเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงของส่วนรวมนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนได้รับร่วมกันทุกคนจึงมีหน้าที่ที่จะต้องร่วมกันปฏิบัติพัฒนาและแก้ไขจนเต็มความสามารถและในวิถีทางที่จะทำได้
กรปัญญา นางสาวนิชาเจริญจิตสวัสดิ์ นางนรยาพรขาวสว่าง นางดอกอ้อวันสุขพริ้ง สิบตำรวจเอก